สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับ วันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน วันนี้พา มาดูการเติมน้ำจากสระนะครับ ลงพื้นที่นาปรัง นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนาปรังมันเริ่มงอกแล้วข้าวเริ่มงอกแล้วแล้วก็ทำการเปิดปั๊ม submerse นะครับที่ผมใช้อยู่ก็คือใช้ 4 แผง 1 แรงนะครับ เป็นสเปค 4 แผง นะครับ ท่อน้ำออก 2 นิ้ว ตอนนี้กำลังเติม อยู่แล้วก็เติมตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะตั้งแต่เช้า อันนี้ก็บ่ายโมงกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับผมแผงอยู่ด้านบนนะครับเป็นแผงมือ2นะครับ300 วัตต์นะครับ300 วัตต์นะฮะอนุกรมกันอยู่ด้านบนนะฮะ นี่ก็คือ control ปั๊มนะฮะ control ปั๊ม750 วัตต์ครับของไรโน่ตัวนี้ทำงานไปอยู่ตอนนี้กินไปที่829 วัตต์นะครับ829 วัตต์นะฮะ120 กว่าแอมป์ 3,500 รอบต่อนาที 6.8 แอมป์ครับผม นะฮะ control ก็ไม่มีอะไรมีเท่านี้เบรกเกอร์อยู่ฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูปลายท่อกันนะปั๊มอยู่สระนู่นนะฮะ เป็นสระไม่ใช่บาดาลนะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็ไม่ลึกนะฮะไม่ลึก ผมผ่านแอร์แวร์มาตรงนี้ผ่านแอร์แวร์1ตัวแอร์แวร์3นิ้วนะครับแล้วก็วกมานะครับวกมานี่ สลับใช้เอา สลับไปสปริงเกอร์ก็สลับไปสปริงเกอร์นะครับเนี่ยผ่านวาล์วตรงนี้นะฮะ จาก2นิ้วลดเป็น 1.5 นิ้วครับผมเพราะว่า ท่อเดิมที่ผมใช้เติมนาทุกปีเนี่ยเป็น 1.5 นิ้วนะฮะระยะทางจากสระเนี่ยจากตรงนี้ จุดที่ ดูดตรงนี้ไปถึงทุ่งนาเกือบ100 เมตรนะฮะโอเคเดี๋ยวเราตามท่อไปนะครับ ท่อนี้ นะครับไม่ได้พาดตรงไปนะครับเพราะว่าหักมานี่นะครับ จะไปเติมที่ให้มันลงข้างๆเลยนะฮะ ไปกัน ตรงนี้ไม่ค่อยหนาวครับแดดร้อน นะหักไปข้างนี้เลยครับข้างตามร่องมันไป ผมแปะกาวทุกจุดนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่รั่วเพราะรั่วแล้วแรงดันมันก็ลดลงนะฮะรั่วจุดไหนน้ำก็ซึมออกจุดนั้นมันก็สูญเสียน้ำเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมแปะกาวไปเลยนะฮะ ตอนถอดเนี่ยจะตัดออกแล้วใส่เป็นเกลียวแทนในรอบหน้านะครับในรอบหน้าแต่กว่าจะถอด เสร็จนาปรังเสร็จก็นาปีต่อยังไม่ได้ต้องถอดนะครับ คือใช้ยาวๆไป โน่นครับผม โอ้ มองเห็นน้ำแล้วฮะ เนี่ยครับผม ตอนนี้ทางน้ำเขื่อนเขายังไม่ได้เปิดมานะ นี่ก็คือข้อดีของการ มีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองนะครับ มีแหล่งน้ำเป็นของตัวเอง มีไม่ว่าจะเป็นสระน้ำหรือบ่อบาดาลนะครับ แต่ทุกวันนี้ควรมีคู่กันนะครับสระน้ำอาจจะไม่ต้องใหญ่ก็ได้ แต่ควรมีบาดาลควบคู่ไปด้วยนะครับ ก็คือไว้ใช้ support ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ได้ นะฮะ บางท่านถามว่าเจาะ ติดโซล่าเซลล์แล้วมันคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงนะครับ ถ้าโซล่าเซลล์เป็นโซล่าปั๊มน้ำผมมองเลยว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มทุน เพราะว่าน้ำคือชีวิตนะฮะ น้ำคือชีวิตใครที่เจาะบาดาลอยู่เนี่ยอย่าเล็งมองว่าเอาไปทำการเกษตรอย่างเดียว น้ำดื่มเราก็ทำได้นะครับ เพราะทุกวันนี้ก็กดน้ำดื่ม ซื้อน้ำดื่มกันอยู่บ้างแล้วนะครับ อยู่บ้างแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้ามีโซล่าเซลล์เราก็เอา มาใส่เครื่องกรองน้ำได้ แล้วก็ดื่มได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนด้วยน้ำเนี่ย มองข้ามได้เลยว่าจะคุ้มทุนไม่คุ้มทุน แต่มองให้รู้ว่า มันคือการลงทุนที่ควรทำ นะครับ ถ้ามีเงินทุน นะฮะนี่ อันนี้ท่อ1 นิ้วครึ่งนะฮะ คือน้ำก็เต็มท่ออยู่แล้วนะ เพราะว่าปั๊มเนี่ยมัน2 นิ้วนะครับ2 นิ้วนะครับ นี่ครับผม โอ้น้ำเย็นดีมาก <laughs> แล้วก็มันก็ค่อยๆซึมกันไปนะฮะค่อยๆซึมกันไป ฮะ ได้ยินเสียงน้ำแล้วมันก็สบายใจครับผมชาวนา แม่ผมนี่ยิ่งแบบ มาดูน้ำแต่เช้าเลย เพราะว่าตรงนี้มันจะไหลตั้งแต่ประมาณเกือบ8 โมงอะครับ แต่มันค่อยๆไหลค่อยๆไหลแล้วแรงขึ้น8 โมงครึ่งนี่เต็มท่อละ8 โมง9 โมงเนี่ยเต็มท่อละ ยิ่ง10 โมง11 โมงก็ยิ่งแรงไป แรงไปอันนะฮะ ทำงานได้ถึงเกือบ5 โมงเย็นครับ ผม test ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย test ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ สถานที่แบบน้ำไม่ถึง ไม่มีน้ำชลประทานอะไรถึงเนี่ย ถ้าทำนาเนี่ย แต่ไม่ได้ว่าจะทำได้10-20 ไร่นะฮะ บ่อบาดาลบ่อหนึ่งเนี่ย 3-4 ไร่กำลังดีครับ เอาไว้ support เรา ช่วงที่มันแล้งจริงๆ ช่วง นาปีที่มันแล้งจริงๆเนี่ย ที่มันแล้งเนี่ย เราก็สามารถที่เปิดน้ำจากโซล่าเซลล์ของเรา ระบบโซล่าเซลล์ของเราเนี่ย เติมไปก่อนได้นะครับ พอฝนตกมาดีแล้วเนี่ย เราก็หยุดเติม ข้าวมันจะได้ไม่แห้งตายไวนะครับ ปีที่นาปีนี้เนี่ย ข้าวแห้งตายแบบ ได้ข้าวน้อยมากนะครับก็เลยมาทำนาปรังต่อแต่ไม่รู้ว่าจะได้ยังไงนะจะได้กี่กระสอบแต่ตอนนี้ก็งอกแล้วนะฮะก็รีบเติมน้ำไปเลยนะครับ น้ำสระของผมมันคงไม่พอแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็แห้งแต่อย่างน้อยมันก็ดีว่ายังไม่มีนะครับเดี๋ยว จะมีการเจาะบาดาลอยู่นะครับ เดินไปดูทางโน้นกัน มาถึงตรงนี้แล้วฮะ นาก็ งอกหมดแล้วนะครับเริ่มงอก แล้ว ก็จะซึมมา เรื่อยๆตามตรงไหนที่มันต่ำก่อนนะฮะ พอแปลงนี้มันชุ่มแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเหวี่ยงท่อมาฝั่งนี้นะฮะ เหวี่ยงท่อมาฝั่งนี้ นะครับ ตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วครับผมก็เติมมาเลยครึ่งวันแล้ว นะครับวันแรกที่เติมมานี่ ฝั่งนี้มีการปิดคันนาเพิ่มใหม่นะครับเพิ่มดัดแปลงคันนา คือ ให้น้ำขึ้นไปฝั่งนู้นแล้วก็ เลยไปคันนาแปลงนู้นเลยนะครับเพราะทุกปี ตรงเนี้ยมันจะต่ำแล้วน้ำกว่า จะท่วมแล้วไปถึงแปลงนู้นมันนานนะฮะเพราะฉะนั้นปิดกั้นตรงนี้ไว้น้ำเต็ม แปลงนี้ก็เลยไปแปลงนั้นได้เร็วกว่านะครับ นะฮะ บรรยากาศครับผม วันนี้ แรงๆได้ยินเสียงน้ำไหลนะมันรู้สึกสดชื่นนะครับ นี่ ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการเติมนะครับแต่ว่าปั๊มไม่ได้ขนาดนี้นะครับปั๊มไดโว่2นิ้วก็จริงใช้2แผง และน้ำไม่เพียงพอก็เลยไม่ได้น้ำมากเท่าไหร่ในปีที่แล้วการเติมก็จะได้แค่ละแวกนู้นละแวกนู้นนะครับเติมน้ำแต่อันนี้มองมาแล้วน้ำมัน มันปั๊มมันแรงกว่าเดิมอ่ะปั๊มมันเป็นแรงดันสูงนะฮะตัวนี้ขนาด1แรงท่อน้ำออก2นิ้วใช้4แผงนะครับใช้4แผง โซล่าปั๊มน้ำถ้าเป็นแผงมือ2ก็แนะนำเป็นแผง300วัตต์ขึ้นไปถ้า280วัตต์แล้วมันเก่ามากไปนะครับไม่ค่อยโอเค ถ้าจะใช้มือ2ก็คือว่าแผง300วัตต์ขึ้นไปเช็คไฟดีๆเอามาใช้กับ ปั๊มน้ำปั๊ม submerse ได้ถ้าเราใช้เองนะฮะของผมในแผงมือ2ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะฮะถ้าเรามีความเข้าใจ นะครับต้นทุนในการ อุปกรณ์มันก็จะถูกลง นะครับไปครึ่งหนึ่ง นะครับแผงเนี่ย โอเคนะท่านผู้ชมบางท่านถามว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มกับการเจาะแล้วติดตั้งโซล่าเซลล์ปั๊มน้ำเนี่ย ผมตามที่บอกนะครับลงทุนไปเถอะครับ ถ้าเป็นน้ำแล้วเนี่ยเพราะน้ำมันคือชีวิตนะครับไม่ได้เอามาเพียงแต่ว่าทำเกษตรเรามาอุปโภคบริโภคได้ถ้าเป็นน้ำบาดาล นะครับ ตอนนี้น้ำเราก็ซื้อกิน นะครับน้ำซื้อกิน น้ำอาบน้ำใช้บางทีแรงมากก็ต้องซื้อเหมือนกันในหมู่บ้านก็ต้องมีการขนน้ำมาจากที่ต่างๆมาขายประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ควรที่จะลงทุน นะครับถ้าเป็นโซล่าเซลล์ปั๊มน้ำแล้วเนี่ย ผมไม่ลังเลเลยนะฮะแล้วปั๊มน้ำถ้าจะทำภาคเกษตรเติมนาเติมไร่อย่าเอาวัตต์น้อยไปอย่างเช่น600วัตต์เอามาทำนาอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะนะครับถ้าจะทำนาก็คือ อย่างต่ำคือ3แผงนะฮะนา 3-4 ไร่เนี่ยนะครับแต่อยากจะให้ดีก็คือ 1.5 แรงคือ4แผงนะครับท่อน้ำออกประมาณ2นิ้วนะครับ 3-4 ไร่กำลังดี นะครับเจาะบาดาล 5-6 นิ้วนะครับถ้าจะเอามาทำนาปรังนะครับไม่ได้ทำถึงได้ 10-20 ไร่นะฮะ 3-4 ไร่นะครับทำเอาไว้กินเองนะครับช่วงที่หน้าแล้งช่วงที่ข้าวมันแพง น้ำแพงพืช อาหารอะไรก็แพงไปหมดนะครับของที่บริโภคเข้าปากแพงมันจะไม่มีวันลด นะครับน้ำมันมันยังมีลดบ้างแต่ปลาทูปลากระป๋อง มาม่าพวกนี้ไม่มีวันลดราคาเขาจะขึ้นลอยอยู่ของเขาเลยเพราะฉะนั้นใน ยุคช่วงนี้เนี่ยถ้าจะลงทุนเรื่องระบบน้ำผมว่าโอเค นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็พามาดูระบบน้ำของผมเองนะครับระบบน้ำโซล่าเซลล์รอการเจาะบาดาลเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับคาดว่าปลายเดือนกุมภาหรือต้นเดือนมีนาก็จะมีการเจาะบาดาลนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกการติดตามเลยบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ